บริษัทที่ชื่อว่า Surrey Nano System เนี่ยค่ะเขาออกสีที่เรียกว่า Vantablack ออกมาเนาะเป็นการทำแบบนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะผสมผสานนู่นนี่นั่นมานะคะ แล้วก็ได้รับการขนานนามว่านี่คือสีที่ดำแบบดำดำตะโกนดำมากจนแบบมันมองไม่เห็นอะไรเลย ความ Vantablack อะค่ะมันดำจนแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า อะไรสักอย่างเนี่ยจนแบบมันไม่มีการสะท้อนกลับมาเลย พอชี Anish Kapoor ได้ข่าวปุ๊บนะก็เลยแบบมาฉันขอจดสิทธิบัตรเลยว่าบอกว่าสีเนี้ยฉันขอใช้ได้เพียงคนเดียว
ขี้หวงอ่ะ
จริง
ไม่เราเราทำไมถึงคิดว่าตัวเองอยากจะเป็นเจ้าของเขาขนาดนั้นนะเป็นอะไรอ่ะ
ห่วงไงห่วงก็คนอื่นไปใช้ไงแบบเป็นคนพิเศษไง
เท่าที่เคยอ่านมาเหมือนกับว่าเขาไปเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนา
อ๋อไม่ใช่ว่าอยู่ดีนั่งนั่งนอนนอนแล้ว
อืมอืม
ใช่
แบบ
อ่า
แต่ก็อยู่ดีว่าแต่ก็จะเอามาใช้ของตัวเองเออ
แต่จะห่วงอะไรเออคือหมายถึงว่าสีเนี้ยจริงๆถ้าเอาไปใช้ที่อื่นอ่ะได้แ
ห้ามใช้
ในจุดประสงค์อื่น
ต่ถ้ามาใช้เออแต่ถ้ามาใช้ทำงานศิลปะ
เออ
ไม่ได้
ฉัน
no คนที่อยู่ในวงการศิลปะก็ไม่ happy เหมือนกัน คือคุณ Stuart Semple เนี่ยค่ะเขาก็เป็นศิลปินท่านหนึ่งเนาะแล้วเขาก็แบบเออได้ข่าวนี้แบบเฮ้ยงี้ได้ไงวะอยู่ๆจะมาเคลมไม่ให้ใช้สีดำไม่พอใจมากๆเลย งั้นฉันจะสร้างสีสีหนึ่งนั่นก็คือสีฟลูออเรสเซนต์ชมพูที่แบบสดใสมากๆนะคะ แล้วก็ห้ามเธอใช้ คนทุกคนสามารถซื้อได้ เรามุกการซื้อได้ไปจ่ายตังค์เลย แต่ตอนที่เธอจ่ายตังค์บนโลกออนไลน์เธอต้องติ๊กถูกด้วยนะว่า
อืม
ฉันไม่ใช่ Anish Kapoor ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้ Anish Kapoor ไม่ได้ฝากซื้อ
กับกูเลย <laughs> ต้องแบบติ๊กถูกทุกข้อก่อนอะไรอย่างงี้ แต่มีอยู่วันหนึ่งจ้านางไปได้มา นางไปได้ The Pinkest Pink มา
ใคร
ใคร
โกหก
นางนาตาชา
นางไปได้มา
มันต้องมีคนโกหก
ถูกงี้ แล้วเขาก็เลยไปโพสต์ใน Instagram เป็นภาพว่าชูนิ้วกลาง แล้วก็เอานิ้วอะไปแบบแตะกับสีนี้ใช่ปะแล้วก็บอกว่า
อ๋อที่ แต่
up yours pink เป็นคือการด่าอย่างหนึ่งเนาะบอกสิมึงห้ามกูสิอย่างเงี้ยกูก็หามาจนได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะซึ่งแบบคุณ
อืม
Semple เนี่ยคุณคุณ Stuart Semple ผู้คิดคนก็ไม่พอใจอะอะไรวะเนี่ยอะไร
ใครมันโกหก
มันจะมันมีนางนาตาชาตัวไหน
ไทยรับฮิว
เออไปไปได้ยังไงอย่างเงี้ยดังนั้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะทุกวันนี้เขาก็ยังออกสีใหม่ๆที่บอกว่าเอ้ยมา glitter ที่วิบวับที่สุดในโลก สีเขียวที่เขียวที่สุดในโลกแล้วก็
ขยันซะด้วย ขยันซะด้วย
สีเหลืองที่เหลืองที่สุดในโลก แล้วก็ทุกคนใช้ได้ยกเว้น Anish Kapoor เท่านั้น ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าสีที่คุณโดนแบนไม่ให้ใช้ เราก็อยากเห็นว่าที่เขาไปได้มา The Pinkest Pink เนี่ยออกมาเป็นผลงานศิลปะแล้วมันจะเป็นในรูปแบบไหนอยากเห็น
อืม
อยากเจอเหมือนกันนะทั้งอะไรนะ Vantablack แล้วก็ Pinkest Pink มาอยู่ในผลงานเดียวกัน
Blackpink in your
กิน เยอะ
หรือ
เออ
<laughs> หรือมันจะเป็นผลงานอะไรแบบนั้นก็ได้